ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญพัดเฮงพัดรวยนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับผม รายการนี้เป็นรายการที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ เจ็ดจุดหนึ่งห้า เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับลงยาจีวรแล้วก็สองสีนะครับ นี่ตามที่ซองเขาเขียนนะครับ ขนาดห้าสองนะครับ องค์นี้วงนี้ขนาดห้าสอง เจ็ดจุดหนึ่งห้านะครับ ไซส์ห้าสอง ให้ชมหลายๆมุมข้างในก็มีเอาไม่สมบูรณ์นะครับผม โอ้หมายเลขสวยด้วย หมายเลขสิบแปดนะครับผม หมายเลขสิบแปดหมายเลขสวย มีหมายเลขนัมเบอร์ด้วยนะครับผม มาพร้อมกล่องนะครับ เหมาะสำหรับคนที่นิ้วเล็กนะฮะ ท่านที่นิ้วเล็กห้าสองนะครับ ไซส์ห้าสองมาพร้อมกล่องนะครับ หมายเลขสวยด้วยนะครับ หมายเลขสิบแปด เป็นอัลปาก้าไปชมในหลายมุมนะครับผมสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรแกะค่อนข้างเหมือนนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ สนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์เก้าหกเก้าห้าสี่ศูนย์แปดศูนย์แปดหรือศูนย์แปดหนึ่งสี่สองศูนย์สามศูนย์ศูนย์หนึ่งฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ